ตลาดโลก ตลาดโลก
วิวทางไปเซโน สิไปกินปิ้งไก่เด้อ ข้างทางจะมีต้นหยังนี่นะ
ต้นหำงัวปะ
ต้นหำงัว ปลูกไว้ ปลูกแล้วก็ตัด ปลูกแล้วก็ตัดอยู่เนาะ
เออ งามอยู่
งาม
ไปแล้วก็สิไปกินปิ้งไก่
พาหัวหน้ามาเอาไม้มื้อนี้
เอาเมือบ่ได้
เอาเมือได้บ่
เออ เกี่ยมถอยเข้ามานี่
เพิ่นสิเอาไม้มาเฮ็ดโต๊ะพี่น้อง แล้วเพิ่นสิไปเลี้ยงปิ้งไก่เซโน ทีมงานของการเด้อนี่เด้อ
แล้วก็มายัง โอ้ แก่คนมาอยู่บ่
อ่ะ โย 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 โย
โอ้ เป็นตาฮักเลย
ฮักก็เห็นนะ
เจ้าขึ้น
สองคนก็ได้นะ โอ้ย แม่นะ เอาขึ้นไปมันวิทย์ฮะ เดี๋ยวมันไหลมาทับตีนกัน
เก่ง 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 เก่ง
โอ้ย มันแตก
โอ้ มันก็ใหญ่เนาะ
ขี่เลยได้บัดเนี่ย
ตั้งขึ้นดิ เอาตั้ง
ตั้งบ่เลย
ตั้ง ตั้ง ตั้ง
ไฟบ่กินน้อย บ่กินน้อยบ่เอา
ยังท่อนใหญ่บัดนี้ แล้วก็ขึ้นได้สอง ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
เจ้าดึง เจ้าดึงพายุ
เพิ่นสิมาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ใส่เฮือนของอ้ายของการนี่ละ
โอ้ เอาอยู่เลย
โอ้ ยังสามท่อน
ไปลงในเมืองเลย
ท่อนที่สี่ ท่อนที่สี่ ขึ้นไปแล้วสามท่อน ขึ้นแล้วเรียบร้อย
ผมมาขายฮอดหันเลย
สบายดีพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮ้านปิ้งไก่เซโน ฮอดเซโนแล้วเนาะ ดินแดนปิ้งไก่ คันไผมาเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่ส่ำมาบ่ฮอด นี่คือปิ้งไก่ฮ้านอ้ายตุ้ย แม่นบ่ แม่นบ่เอ้ย ชื่อฮ้านอ้ายตุ้ยเนาะ โดย เพราะว่ามาแวะกินข้าวกับทีมงานอยู่ เดี๋ยวพาเบิ่งปิ้งไก่เพิ่นมีแต่โตงามๆ <coughs> อันนี้ปิ้งไก่เนื้อดำ ปิ้งไก่เนื้อขาว ทั้งเนื้อดำแล้วก็เนื้อขาว ปิ้งไก่เนื้อดำนี่จะเป็นสายพันธุ์ใหม่เนาะ เนื้อดำดูกดำ แต่มันก็ในราคาเดียวกัน ปิ้งหนึ่งเพิ่นขายให้ก็บ่แพงเนาะ เป็นไก่ลาด ราคา 50,000 เพิ่นว่าโตโต โตใหญ่เลยพี่น้อง แต่แซ่บ นอกจากปิ้งไก่จะมีปิ้งปลากด ปิ้งอึ่ง อาหารตามฤดูกาล มีส้มผัก มีตำหมักถั่ว ตำหมักหุ่ง เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งเซโน เป็นหม่องจุดพักรถเนาะ จุดพักรถพักกินข้าวของผู้โดยสารที่เดินทาง จุดนี้มันจะเป็นจุดสี่ทิศ จุดยุทธศาสตร์ แลวเศรษฐกิจนะ มันจะไปทางได้ทางเวียดนาม ไปเวียดนาม แล้วก็ไปปากเซ ลงเมือสะหวัน ไปไทยแลนด์ ไปประเทศไทย แล้วก็ขึ้นเมือเวียงจันทน์ นี่ล่ะพี่น้อง คือข้างนี้จะเป็นหม่องรถโดยสารเนาะ รถโดยสารที่จุดพักรถโดยสารที่เฮาเห็นนี่ เพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่ คือยังบ่ทันได้เปิดบริการ ยังเปิดบริการ คือปีหน้าเพิ่นสิเปิดบริการ หากก่อสร้างแล้ว แต่ก็จะมีการห้างร้านขายปิ้งไก่แล้ว คือที่เฮาเหลียวเห็นนี่จะเป็นห้างร้านขายปิ้งไก่ คนไปคนมาจะแวะกินข้าว แวะซื้อปิ้งไก่ แวะพักเซา ว่าอ้อมข้างนี่ก็จะมีโรงแรมบ้านพัก มีหยังคอยบริการอยู่ นี่นะพี่น้อง พาเบิ่งคร่าวๆ ปิ้งไก่เซโน แดนหยัง แดนผู้สาวนาโนนเพิ่นว่า แซ่บ ปิ้งไก่ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศของประเทศลาว ขายดีอยู่บ่เอื้อยช่วงนี้
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ 40 30 30 ก็บ่จะขาย จะฮอด 9 โมง 10 โมงก็อยู่
เออ ช่วงนี้มันบ่ค่อยได้ขาย ประมาณ 30 โตต่อมื้อ ปกตินี่ช่วงขายดีๆ นี่
ว้าย 100 ปลาย
100 ปลายต่อมื้อ
100 ปลาย
บ่ได้อยู่ได้เซาเพิ่นว่า แม่น ช่วงนี้มันยังบ่มีผู้โดยสารเท่าใดเนาะ คนเดินทางก็บ่ค่อยมี มัน
มีแต่คนบ้านเฮาเมืองเฮาแขวงเฮาแขวงอื่นบ่มา
เออ มีแต่คนภายในที่เดินทางอยู่ในแขวงนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังบ่ให้เดินทางไปต่างแขวงเทื่อ ภายในอันตัวเมืองหาเมืองนี่ได้ อยู่ในแขวงนี่ เฉพาะต่างแขวงนี่บ่ได้ ปิ้งไก่นี่เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง สั่งตำหมักถั่วนำเพิ่นนำสองจาน แล้วก็ปิ้งไก่สองปิ้ง ก็จะมีส้มนำไว้บริการ อาหารสะอาดสะอ้านเด้อ ตำหมักถั่ว
ซื้อเอา
แจ่ว
เขาให้เฮาเด้เขาเก็บให้เฮา
กับ
พอเขามาซื้อแล้วก็ โอ้ย เขาว่าขายเครื่องดำ
เป็นไปเลยตอนนี้
ไก่ดำนี่ผมขายหมดวัน
ปิ้งไก่
แต่ว่าขายแต่ไก่ลาด
มีไก่ดำ ไก่ขาว
เมื่อวานนี่นั่นแหละ มันเป็นไก่ดำ มันแหล่ยังไก่ไตผ้า
แซ่บแซ่บ มาเด้อ กินนำกันเด้อ
บริษัทจัดงาน
กินปิ้งไก่นำกันเด้อ
บ่ได้ล้มบ่หยอกกัน
โครงการเมียน้อย
บ่หยอกกันว่าเป็นเมียน้อยที่เห็นเงินเดือน 10 ล้านมาปันกันแล้ว สุดท้ายโครงการบ่ได้ปัน ปาร์ตี้บ่เอามันว่าเนี่ย ก็เลยว่าเสียแต่เป็นของบ่าวแก้วนี่ จังเห็นว่าเฮ็ดยูทูบก็เลยปันกันได้เงิน มันสิบ่ได้
เบิดแล้ว อิ่มแล้ว
แล้ว อิ่มแล้ว
เบิดแล้ว อิ่มแล้ว เบิดแล้ว จากอิ่มแล้ว สิซื้อเมือฝากเอื้อยอีกโตหนึ่ง โตนี้เท่าไหร่นี่ 50 ได้บ่เอื้อย หรือว่าเท่าไหร่เกาะ โตนี้เท่าไหร่ ส่ำกับพวกเฮากินน่ะบ่ โดย 50 พัน สิซื้อมาฝากเอื้อยตุ้ยก่อนโตหนึ่ง ก็ลดให้ ปกติเพิ่นขาย 60 พัน ลดให้ 50 พัน ตาลบ่ ซื้อหมากตาลบ่ หมากตาลก็มีขายพี่น้อง เซโนมีหมากตาล หมากม่วง ช่วงนี้ก็ยังบ่เห็นเลาะหลาย เพราะว่ามันบ่มีผู้โดยสารหลาย แต่เก่านี่ โอ้ย ว่าแต่ลงรถแม่นหุ่มผึก ทั้งปิ้งไก่ ทั้งหมากตาล ทั้งหมากม่วง ทั้งน้ำ ขนม แม่ค้าขายหลาย ช่วงนี้บ่หลาย ค่าปิ้งไก่น้อย นี่คือคิวรถ คิวรถโดยสารเซโนเนาะ คิวเก่า เพิ่นสิปิดบริการแล้ว เพิ่นสิย้ายไปใช้บริการตัวคิวใหม่หั้น ปีหน้า คือว่า แต่ว่าปีนี้เพิ่นยังใช้เปิดตัวนี้อยู่ ข้างๆ คิวนี่ก็จะแม่นเป็นร้านขายปิ้งไก่เลยเนาะ เพราะเซโนนี่หลักๆ ก็แม่นขายปิ้งไก่ แต่ช่วงนี้จะเงียบเหงาแน่ เนื่องจากปัญหาโควิดนี่แหละ คนก็ยังบ่ทัน ผู้โดยสารก็ยังบ่ทันได้มี แต่ละร้านเพิ่นก็เฮ็ดบ่หลาย ปิ้งบ่หลาย แต่เก่านี่ โอ้ย มื้อหนึ่งหลายร้อยโตพี่น้อง ขายหมากตาลก็มี นี่แหละบรรยากาศคร่าวๆ ของเมืองเซโน เมืองปิ้งไก่ แดนข้าวขาวสาวงาม ไก่เมือฝากเอื้อยแล้ว หลังจากกินอิ่มก็สิกลับแล้วพี่น้อง เพราะว่าออกมาเวียกอยู่เซโน แล้วก็พวกอ้ายๆ เพิ่นชวนมาแวะกินข้าว แล้วก็เข้าแล้วก็สิกลับ ตอนบ่ายก็เข้าเวียกปกติคือเก่า พู้นแหละ 4 โมงแลงพู้นแหละ เลิกการเลิกงาน สิได้จบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง โอกาสหน้าสิพาเลาะเบิ่งคักๆ มื้อนี้มาเวียกมางานก็เลยว่าบ่สะดวกเท่าใด โดยขอขอบมกขอบใจเด้อที่เข้าเบิ่งเข้าชม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ มีหยังปรับปรุงก็แนะนำคอมเมนต์ได้ ขอขอบใจหลายๆ สบายดี